ที่21เดือนมกราคมพุทธศักราช2 568เป็นวันที่19ที่ข้าพเจ้านายสนธยาฤทธิ์ีขอถวายเสียงสวดสัธยายพระสูตรพระริาราและบนต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบ,บูชาและอาจาริยะบูชาเด็กครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติและลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอาาักขระ พยัญชนะในบะสัพนอยงตอนืัองด้วยบทที่หนึ่งบทสวดชุมนงเทวดาสัมันตาจักวาเจสุอันตราคันจันตุเทวตาสัตธรรมมุนิราสัสนสุนนตุสักโมกขังสักเเกาเมจักรูปีเคริสิการาตเตจัตทะลิเกวิมาเน ปารเตจักขามีตะรุวานคหาเนเขหวัตุมเหเขเตปุมมาจายันตุเทวาชลาธาลวิสเมยกากันทัพะนาคาติถันตาสันติเกยามุนิวะระวจานังสาธโวเมสุนันตุ ธรรมัสสวปานะคาโลอะยัมภะตันตาธัมมัสสวปานะคาโลอะยัมภะตันตาธัมมัสสวปานะคาโลอะยัมภะตันตาบทที่สองบทบูชาพระรัตนตรัยอิมีนาสกาเรนะพุทธังอภิปูเชยามะอิมีนาสกาเรนะธัมมังอภิปูเชยามะอิมีนาสกาเรนะสังฆังอภิปูเชยามะบทที่สามบทขาดพันธะนตรัย Anahang samasang beuh bakawa utang bakawentang api wat sawwakkha tuh bakta temmu tambang lemak se Supati penuh bakatu sa bakaangku sengka nama Putih sih bos Node Mak zie sedekah kah nakmu tajah baka watuh Garang atuh sama sanbu tasah Nakmu tajah baka watuh Garang atuh sama sanbu tasah Nakmu tajah baka watuh Garang atuh sama sanbu tasah maintenant bos Note udah tutinyampi nyampi tamang sadanang kacami Tuti nyampi sangkang sadanang kacami tatinyampi nyampi putang sadanang kacami tatinyampi nyampi tamang sadanang kacami tatinyampi nyampi sangkang sadanang kacami Putihuk bersuasaja kiriya kata Nanti me sadanang anyang Putuh me sadanang wakrang E Sotime utu น an an e an e so ัตถ ah ิเมสรานังอัญยังตรมโมเมสรานังวะรังเอเตนะสัจจาวัชเชนะโสติเมหุตุสัพพะทานัตถิเมสรานังอัญยังสังโฆเมสรานังวะรังเอเตนะสัจจาวัชเชนะโสติเมหุตุสัพปัตตาปฏิเจติปัสสวดมหาสมัยยโสเอวัมเมสุตังเอกังสัพญังปะคะวา สักเกสุวิหารติอภิละวัตุสมิงมหาวเนมหาตาพิกุสังเคนะสัตถิงปัญจมัตเตหิพิกุสัเตหิสัเพเหวาอรหันเตหิตัสสาหิจารุคาตาตุหิเทวตาเยปุเยนะสนิปปติตาวหติภะคขวัตตังทัศนายังพิกุสังคัจัตตโคจตุนัง

ศาสนายะพิโุสังฆาจญาณนุนะมะยัมปิเยนาภาขวาเตนุปัสสังฆเมญามาปุปัสสังฆมิตาวะภาขวะโตสัตติเกีปจีกขาถาปัสเสยามาติอัตโุตาเทวตาเสยยะถาปินามาปะลาวาปุริโสสังมัติังวาพาหังภาษาเรยะภาษาลิตังวาพาหังสังมิเชยะเอวะเมวะ Suta wasesu telesu antara hita pakawato purato baturahang su ata kota pakawatang ampiwate wa eka matang su eka matang titaku eka tewata pakawato santike imang kata apasi mahasamayo pavanasaming, sameng samakata, อากาตธรรมะอิมังธรรมะสัมมาญาตักขิตาเยวะอัปปาราชิตัสังคติอัตโคอัปปาราเทวตาพระขาวโตสันติเกอิมังคาทังอัปปาสิตันตระภิกขาวสดามะตาหังสุจิตตังอัตตโนปุปชุกขัมังสุสารเถวะเนตานิคะเอิทวาอินทาริยานิรักขันติปฏิตาติอัตโค

ขมุสุสันติอปาชัภูมิงปะหายะมนุษสังเทหังเทวกายังปริภูริสันติติอัฏถโคภะขาวาภิกขุอมันเตสีเยปุเยนะภิกเวกัสสาสุโลกาทาตุสุเทวตาสนิปปิตาหุนติตถาคตังทศนัจญยังภิกขุสังคจยาเยปิเตพิกเวอเหสุงอัทิตามัตตานาอรหัตโตสัมมาสัมพุทธาเตสันติภะขาวัง ตานังเอตัปปะระมาเยวะเทวตาสนิปปติตาอะเหสุงเสรยถาปิไม่หังเอตาระหิเยปิเตปิกเวอวิสันติอนาคตามัฏฐานาครหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิกภะคะวันตานังเอตัปปะระมาเยวะเทวตาสนิปปติตาปวิสันติเสรยถาปิไม่หัง เอตาระหิอาจิคิามิภิกขเวเทวกายานังนังมานิกิปฏะยิสามิภิกขเวเทวกายานังนังมานิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนังมานินังสุนาตาสาธุกังวนัสิการธถาปาสิษฐามิติเอวัมปันเตติโคเตปิกุภปะขบาทโตปัจจโสสุงปะขวาเอตัถวจาสิโลขปมนุกัสสามิ ทัฐภุมาะทัตตสิตาเยสิตากิริขภารังะัยตัตตสมาหิตาปุถุสีหาวะสัตลีนาลวมหังสาพิสัมปุโนโุทาธรรมะนัสาสุทธาวิปัสสันมะมะนาวิลาปิญญปัจจสติจัตวาวันกาปิลาวัตเวตโตอามันตายสัตตาสาวะเกสรจเนระเตเตวกายาอภิกันตา เทวิชานาตบพิกดโวเทจะอาตบปมมาอาลุสุตวาพุทธสักษาสักนังเตสัมปัตุระหุยานังอามนุสยานัตสักนังอเปเกิสัตมัตัคุงสหัสสังอัตสันตังิงสตังเอเกสหัสสานังอามนุสยานัมัทธสุงอเปเกนังัตมัตัคุงทิสาสภะพุตตาอหุงตัญญาสพัง อริยยะววกคิตาวานะจักุมะตโตอมันตัยสัตาสาวกเกสรเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชาณตาภิกขโวโยโหังกิตายิสสามิขิราหิอนุปุตภโสสัตตสหัสสาวะขาคุมมาคาปยลวัตตวอยทิมันโตชุติมันโตบนรณวันโตยะสัจสิโน มุทัมานาอภิกามุงพิขุนางสาวมิติงวานังจัตสาหัสสาเอมะวัตตายักษานาณตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยัสสัสิโนมุทัมานาอภิกามุงพิขุนางสาวมิติงวานังสาธาคีราติสาหัสสายักษานาณตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยัสสัสิโน มทมานาอภิกามุงภิกขุนางสมิติงวะนังอิเจเตโสจากสัสหัสสายักขานานัตตะวันนิโนอิธิมันโตชุติมันโตวนัวันโตยะสัตสิโนมทมานาอภิกามุงภิกขุนางสมิติงวะนังเวสามิตตาปัจจักสตายักขานานัตตะวันนิโนอิธิมันโตจุติมันโตวนัวันโตยะสัตสิโนมทมานาอภิกามุง พิภุนางสมิติงว่านางพุมพิโรราช้าฮิโกเวปุลัสสะนิเวศนนางปิญโยนางสัตตาสหัสสังยักขานางบาลีรุปภาาติพุมพิโรราช้าหิโกโสปาคะสมิติงวะนางปุรีมัจจะทิสังราชาชะตาลัตโตภาษาสาติคันทัพพานังอธิปาติมหาราชายาสัสส พุทธาปิตัสสะมหาโวินะนามามหัาภรายิทธิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยัสสิสนุมหามานาอภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนังทักกินันจะเทสังราชาวิรุธโธตักปัสสสติภูมิพันธานังอธิปาติมหาราชายสัสสโสพุทธาปิตัสสะมหาโวอินทนามามหาภลา อิทธิมันโตชุติมันโตวนอวันโตยสสัตสิโนมุตมานาอภิกามุงิกุนังสันนิติงวานังปัจจิมันจะที่สังราชาวิรูปปักโคภาษาสตินาคานังอธิปาติมหาราชายัสสัสิโสพุตตาปิตัสสะภะหาวุอินทนามามหับปลาอิทธิมันโตชุติมันโตวนอวันโตยสสัตสิโน มุทมานาอภิกามุงภิกขุนางสามิติงวานางอุตตาราจาทิสังราชากุเวโรตักภสษาสติยขานางอธิปาติมหาราชายาสัสิโสพุทธาปิตัสสะพระหาโวอินทนามาพระหับปลาอิทธิมันโตจุติมันโตวนาวันโตญาสัสิโนมุทมานาอภิกามุภิกขุนางสามิติงว่านาง กุเรมะทิสังตตะรัตโตทักิเนนะวิรุษหาโภปัจจิเนนะวิรูปโขกุเวโรุทารังทิสังจัตตารูเตมหาราชาชะมันตาจตุโรทิสาทันทันละมานาอัตถังสุวเนกาเพลาวัฒเวเดสังมายาวิโนทาสาอาคูวันจะนิกาสถา มายาปุเตนทุเวกนทุวิปูจาวิปุโตสหจันทโนาปามเสตโทจักกินโนคันทุนิคันทุจักปะนาโทโภปะเมโยจักเทวสุโตจัมาตาลิกิตตะเสโนจักคันทัพโพนาจราชาชโนสัพโภอาภูปัญจักสิกุูเจวา ตินพระรูสุริยระวัจจกสาเทเตจเตยจราชาโนคัตทพภาสาราชุพิมุทธมานาอภิกามุงปิขูนังสมิติงวันังอัตถาคูนาภาษานาคาเวสาลาสาัตจากาคัมพารัสสตาราอาคูปายาคาสาสยาติภิยามุนา พัตตรัตถาจะอาคูนาคายาสัตสนโนเอราวันโนมหานาคโคโสปาคะสมิติงวนานังเยนาคะราเชสาัสาส,าสาหะรันติทิพ,พาทิชาปักกิทิสุทธะจักขูเวหายาสาเรวนามัชปัตตาจิตราสุปันนาอิตเตะนามังอภิยัน ตตาณาขราชานมัสสุปันนโตเกมะมะกาสิพุทโสันนาหาหิวาจาหิบุปะวะยันตานาคาสุปันนาสารานะกังสุพุทธังชิตาวะชิระหัตเถนะสัมมุทังอสุราสิตาพาตารุวาสาวัสเสเตอิทธิมันโตยสัตสิโน ตาลักัญชามหาพิสมาอสุราธนาเวหาสาเวปจิตติสุจิตติจักหาราโตนุจีสหสตัญจะปาริพุตานังสัพเพเวโรจะนามกาสันในหิตตวาภลิงเสนนงราหุพันธมุปาขะมงสัมมาโยธานิปัฏทันเตภิกขุนังสัมมิติงวะนัง อาโปจะเทวาปัตถวีจเตโชวายโยตถาคโมวรุณาวารุณาเทวาโสโมยัสสสาสหเมตตากรุณาไกยกาอาคูเทวายัสสสิโนตเสตตัสสะทากายาสเปนานตตะวันเนโนอิทธิมันโตชุติมันโตปนะวันโตยัสสสิโน มทะมานาอภิกามุงปิภูนังสัมิปิงภนังเวตุจะเทวาสหะลีจัอัสมาจะตุเวยมาจันทสูปนิสาเทวาจันทมาคูภูรขิตาสุริยสูปนิสาเทวาสุริยมาคูอุรขิตานักขันตานิปุรขิตาวาอาคู มันทะวาลาหะาวัสูนังวาสาวเสโทสักโปาคภูรินทโตตัสเสตตัสสาธากายาสเพนานตวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยะสัตสิโนมุทะมานาอภิกามุงภิกขุนังสัมมิติงวนังอัถภูสหาภูเทวาจลมั สิสธาวิกวะอริตตกาจโรชาจะกุมมาทุพภนิพาสินโนวะรุนาสหธรรมาจะออจุตาจะอเนชกาสุเลยะรุจีราอาคูอาคูวาสาวเนสินโนทัสเตตัสสทธากายาสเพนานตะวันเนโน ติเิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยะสัตสโนวทมานาอภิกามุปิกุนางสำนิติงวนังสัมาณามหาสัมานามนุสามานุสุตมาขิทธาปะุูิกาอาคูอาภูมโนปตุูิกาอัตถาคูอัครโยเทวาเยจาโลหิตาวสิโนปาราคา มหาปาราคาอาภูเทวายาสัจฉิโนตัสเตตัสสัทธากายาสัพเตนานัตตะวันิโนอิทิมันโตจุติมันโตวันละันโตยัสัจฉิโนมทะมานาอภิกามุงภิกุนังสัมมิติงนังสุปาอรุมมหาอรุณาอาคูเวคขนาสาสหโอทาทะไคหา ปาโมขาอาคูเทวาวิจักขนาสถามัตตาอาระคะชามิสกายยจัสสินโนทนะยังอาคาปัจจุโนโยทิสาอภิวัสสติะเสเตตัสสาธากายาสเพนานัตตะวันนิโนอิทิมันโตจุติมันโตวนะวันโตยัสสิโนมุทะมานาอภิกามุ ภิกุนางสัมมิติงวิกนังเขมิตาตุสิตายามาตัทธาจายสัสสิโนสัมพิตาอาลามาเสทษฐาชตินามาจะอาสวานิมมานารติโนอาคูอัตถาคูปะนิมิตาตัสเตตัสสาธากายสัพเพนานตะวันนิโน อิติมันโตชุติมันโตวันหวันโตยาสัตสิโนมุทหมานาอภิกกมุงภิกขุนางสามิติงวนังสัพเตเทเทวะนิกายาสัพเพนนัตตะวันนิโนนามันวเยนะอาคันชงเยจัตเสสัทธิสาสหะวัฟุทตัจฉิมะเขีังโอคาตินนะมนาสวัง ตักเคโมคะตารังนาคังจันทังวะอสิตาติตังสุพรมมาปรมัตโตจะพุทธาอิทธิมโตสหสันนังกุมารุติดโสจะกโสปาคะสัมิีติงวะนังสาหัสสะพรหมาโลกานังมหาพรหมาปิติตติปุปปพันโนชุติมันโตพิสสมากายยสัสสิโส เศธะอิสราอาคูปัญเจกาวะสวัติโนเตสัญจัมัชโตอาคาหาลิตโตปาริวาริตโตเตจัสเพอภิกัตเตสันเทเทวสัพพมเกมระเสนาอภิกามิปัสสะปนหัสสะมันทิยังเอทะคันนะหัตถะปันทะทะ ราคีนะปันธมัตถุสัมมันตาปริวาเระมะวพุทธิตาโคจินังอิตติทัตถะมหาเสนกันนะเหเสนังอเปสยิปานินาตาละมหาอัจจะสรังกัตวานะเพระวังยถาปาวุสโคเมโคธนายันโตสวิชุโก ตถาสจจุทาวัติสังคุโตอาศัยงวัตเสตัญจสัพพังอภิญญายะวิวัคขตวานาจักขุมาตโตอมันตายิสัทธาสาวกเกศารเนระเตมะระเสนาอภิขตาเตวิชาณธาภิกขะวเตจะอาตับพะมะอารุงสุตตวะพุทธสา สาสนาวิตาราเคหิปังขามุงเนสังโลมันปิอินชายงสัพเพวิชิตตสังขามะพระยาติตายาสัสสิโนมุทันติสหภพูเตหิสาวกาเตชเนสุตาติ